Hopping platform, platform, platform.
Oh my god, I to help you everything every time man.
City.
เฮ้ย we go C what the fuck ไอ้เหี้ยเรากูทำเหี้ยที่เอ แล้วเราทำอะไรที่เอเพื่อน
วินเร็วบูดี้
What?
ยิงกับลักเงินตอกคุณโต
เมเมกนมัสยาโบโด
Lon.
อังยิงเงินตอกกับลักคุณโตบังซัก
เอ้ยเออ
เงินตอก
เอ
เฮียจะแม่โพมไอ้เฮียมึงสิโง่อะ
อ วันเอลิงวันเอลิงซะว่าเฮ้ยมันรอกูบอกว่ามันเห็นหลังแบบมันรอกูบอกว่าไม่หรอกมั้งมันคงไม่รอซื้อกู
ยาอยู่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 
วันเอไซวันเอไซ
Hey, defusing, defusing.
One enemy remaining.
Defuse, defuse, defuse. Defuse, defuse.
อืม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 นาย acting แต่ภาษาที่ไวโรดคอนแคกคำด่าไอ้ไวโรดคอนแคกเย็นตอนบังซัดนมัสยาโบโดเมเมกอะไรไม่รู้วะคำด่าอินโดแหละถ้าเจอคนอินโดก็พูดไปประโยคนะไอ้ที่กินพูดไปแกถ้าไวถ้าเวียดนามก็ไวโรดคอนแคกดิสเมดิสคอนเมคนไทยก็ไอ้เหี้ยสัตว์เย็ดแม่พ่อมึงตายภาษาฟิลิปปินส์ก็ putang ina mo bobo gago อืมถ้าภาษามาเลเซียไม่รู้ว่ะมาเลเซียยากว่ะแต่สิงคโปร์ชีบายนั่นชีบายแต่คิดไม่ออกอะไรเงี้ย
Let's take what they hear.
ใช่จีนก็เช่าหนีมาอะไรกับบีแต่จีนมันจะมีคำด่าที่แรงกว่านั้นแต่อย่าเลยมีคนโดนแบนเพราะคำด่านั้นไปแล้วรู้ไว้รู้ไว้ละไว้ในที่เข้าใจได้โคไก let's go see we win let's go see we win
Yep, we go see we not good.
One garage, one garage.
อืม
Time to hunt.
Hey, A push.
Close right เคลียร์ close left เคลียร์แค่ back side กาลาเคลียร์ can fat back side if you want fat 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 โอเค
Out.
ถ้ากระดาษค่ากูร้องไห้จริงอย่า
Spike planted.
Everything. I mean, I I
โอ้ย I'm only one so again ไม่เหลือกูอีกแล้วเย้ยทำไมต้องเป็นเราวะ
ตอนเล่นเลน่าดีกว่าบัตเยอะแน่นอนเนาะมันต่างกันโอ้แต่ครูภูมาขอบคุณสำหรับสามเดือน มึงจะลองเล่นไหมล่ะ กูเล่นเลน่าดีกว่ามึงอีก เนี่ย กูเล่นเลน่าดีกว่ามึงเยอะ
เอาตูดโชว์ออก stream มึงไหมล่ะ
เฮ้ยแป๊บนึง
ตัวเอเมน
เฮ้ย
อินอิน
เฮ้ยแป๊บนึงเฮ้ยเหี้ยมึงทำทำไมเนี่ยไอ้สัตว์ แม่อ้วน เฮ้ย เฮียรีเทนเนอร์หลุดเลยสัตว์ แม่รีเทนเนอร์หลุดเลยมึงอยู่ไหนอ้วน แม่งต่อยแม่งเลยสัตว์
I'm gonna go outside. I did see good, that's not my type. Cut with a rack, baby, but I'm not my mind. Spending on rack แต่มึงทำกันไม่ได้ทำกันไม่ได้
กูไม่อยาก go outside.